หมงจ้า channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม
พระขุนแผนหมอกมุงเมือง พระขุนแผนหมอกมุงเมืองสร้างขึ้นมาจากผงทำลูกอมช้างผสมโขลงโดยใช้วิธีการจัดสร้างตามตำราหอคำหลวงของชาวล้านนาและไทยใหญ่ ว่าด้วยพระมนต์หมอกมุงเมืองซึ่งเชื่อกันว่าเข้มขลังชนิดที่ว่าโงหัวไม่ขึ้นกันเลยทีเดียวเนื่องเพราะมีคุณวิเศษด้านเมตตามหาเสน่ห์ถึงเจ็ดองค์ซึ่งก็คือเมตตามหาธิคุณ มหาเสน่ห์ที่คุณมหากรุณาธิคุณมหาระรวยที่คุณมหาหลงมหามนต์ประสานเนตรประสานกายมหามนต์ช้างประสมโขลงหงส์ประสมกา พญาเทครัวตัวเอกลบถมเป็นแท่งผงเจ็ดแท่งมาเจือจุนหนุนนำ ผสมกันแล้วผันแผ่ไปเป็นม่านหมอกแห่งเมตตาเป็นม่านหมอกแห่งมหาเสน่ห์พระครูฟุ้งตลบคลุมใจคลุมตัวผู้ที่เรารักใคร่ปรารถนา กระแสแห่งเมตตามหาเสน่ห์มหารักมหาหลงกลายเป็นม่านหมอกเข้าล้อมตัวเราไว้คนที่มีตาในเท่านั้นจึงจะสามารถมองเห็นได้ เป็นกระแสเย็นที่ใครเข้าใกล้แล้วใจสบายอยู่ด้วยแล้วมีความสุข คนอยากเมตตาเราอยากรักใคร่ไหลหลงเรา ไม่ว่าจะเดินทางไปในทิศใดเขาก็รักใคร่เมตตาเราในทิศนั้น เป็นมหาพิศวาสผูกพันแก่ผู้ที่เราหมายปองดังตำราหอคำหลวงที่เอ่ยอ้างสรรพคุณของพระขุนแผนหมอกมุงเมืองนี้เมื่อแปลออกมาเป็นกลอนภาษาไทยกลางมีใจความง่ายๆกล่าวไว้ว่า มีขุนแผนหมอกมุงเมืองดุจมีนางนารีมุงมองเป็นที่รักของคนทั้งผองด้วยกระแสเมตตามามุงใจนั่นเองครับผม